สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้ทางช่องของเราก็จะมีข่าวสารใหม่ๆของน้องกีต้าร์นิภาพรมาฝาก FC แฟนคลับ ที่ติดตามผลงานของน้องกีต้าร์อยู่ตอนนี้นะครับ และเป็นครั้งแรกที่น้องกีต้าร์โดนคำพูดแบบนี้ในรายการนะครับ และเป็นคำพูดของแขกรับเชิญ คุณไข่มุก และคุณไข่มุกได้พูดว่า เขาร้องแล้วเขาสวย มีอะไรที่เราอยากฟังเพลงเขาต่อๆไปเรื่อยๆ คือหลงมากวันนี้ น่ารักจัง พี่ขอเป็นแฟนได้ไหม ทำเอาน้องกีต้าร์เขินมากเลยทีเดียวนะครับ เมื่อโดนคำนี้จากคุณไข่มุกไป และอย่าลืมนะครับวันนี้เข้าไปชมได้ในรายการดวลเพลงชิงทุน ที่น้องกีต้าร์เดินทางมาสู่แชมป์สมัยที่ 89 ร้องเพื่อป้องกันแชมป์ของกีต้าร์ชมพร้อมกันในเวลา 18 นาฬิกาห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันว่าน้องกีต้าร์โดนคำนี้จากไข่มุก และจะรู้สึกอย่างไร ในรายการดวลเพลงชิงทุนวันนี้นะครับ และขอให้น้องกีต้าร์ได้ครองแชมป์กันยาวๆ เป็นกำลังใจให้กับน้องกีต้าร์ด้วยนะครับ ในรายการวันนี้ และจะมีข่าวใหม่ล่าสุดของน้องกีต้าร์นะครับ ในวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2566 ในเวลา 14 นาฬิกานะครับ เป็นต้นไป ที่คุณผู้ชมสามารถมาเจอ และมาฟังเพลงกันสดๆ และจะเป็นการร้องเพลงเปิดหมวกครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่คุณผู้ชมจะได้ชมกัน และสถานที่ที่น้องกีต้าร์จะไปร้องเพลงนั่นก็คือ ตลาดเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ FC ตัวจริงของน้องกีต้าร์ห้ามพลาดนะครับ ไปให้กำลังใจน้องกีต้าร์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ